สวัสดีค่ะ ดิฉันครู Ple Chutima กำนิดอุย สอนสาขาวิชาเคมีสิ่งทอ จากวิทยาลัยเทคนิคโพธาราม วันนี้จะมาให้ความรู้วิชาเคมีในเรื่องการไตเตรตค่ะ การไตเตรตเป็นวิธีวิเคราะห์โดยการวัดปริมาตรของสารละลายที่ทราบความเข้มข้นอย่างแน่นอน ซึ่งทำปฏิกิริยาพอดีกับสารละลายของสารที่ต้องการวิเคราะห์หาปริมาณ สารละลายซึ่งทราบความเข้มข้นอย่างแน่นอนนี้เรียกว่า สารละลายมาตรฐาน ปริมาณของสารที่ต้องการวิเคราะห์จะคำนวณได้จากปริมาตรของสารละลายมาตรฐานที่ใช้ โดยเทียบจากกฎปริมาณสัมพันธ์ หลักการไตเตรตคือ เตรียมตัวอย่างให้อยู่ในรูปของสารละลาย แล้วใช้ปิเปตดูดสารละลายใส่ลงขวดรูปชมพู่ในปริมาตรที่แน่นอน เรียกสารละลายนี้ว่าไตแตน Titrant จากนั้นนำมาทำปฏิกิริยากับสารละลายมาตรฐานที่ทราบความเข้มข้นที่แน่นอนที่ใส่ในบิวเรต เรียกว่าไตแตน โดยปล่อยสารละลายในบิวเรตลงในขวดรูปชมพู่ จนกระทั่งปฏิกิริยาเกิดสมบูรณ์พอดีเรียก การไตเตรต ซึ่งจุดที่สารเข้าทำปฏิกิริยากันพอดีเรียกจุดสมมูล ในการไตเตรตนี้จะทราบว่าปฏิกิริยาเกิดสมบูรณ์ โดยดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงนี้อาจเกิดจากสารละลายมาตรฐานเอง เช่น โพแทสเซียมเพอร์แมงกาเนต หรือโดยการเติมรีเอเจนต์ช่วยลงไป ซึ่งจะเรียกว่าอินดิเคเตอร์ จุดซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้นี้เรียก จุดยุติของการไตเตรต ปัจจัยที่สำคัญของการไตเตรต 1. ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นระหว่างสารที่จะวิเคราะห์ กับสารละลายมาตรฐานจะต้องเป็นปฏิกิริยาแบบปริมาณสัมพันธ์ เช่น การวิเคราะห์ปริมาณกรดแอซีติกในน้ำส้มสายชู ด้วยสารละลายมาตรฐานโซเดียมไฮดรอกไซด์ จะเกิดปฏิกิริยาดังนี้ กรดแอซีติกทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ ได้โซเดียมแอซีเตตกับน้ำดังสมการ ซึ่ง 1 โมลของกรดแอซีติก จะทำปฏิกิริยาพอดีกับ 1 โมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ 2. ปฏิกิริยาจะต้องเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและสมบูรณ์ 3. ไม่มีปฏิกิริยาข้างเคียงใดๆ เกิดขึ้น 4. มีการเปลี่ยนแปลงสมบัติบางอย่างของสารละลายหลังจากที่ปฏิกิริยาเกิดขึ้นเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ซึ่งอาจดูได้จากการเปลี่ยนสีของสารละลาย สมบัติทางไฟฟ้า ค่า pH ที่เปลี่ยนไป 5 จะต้องมี indicator ที่สามารถบอกจุดยุติได้เท่ากับหรือใกล้เคียงกับจุดสมบูรณ์ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักการไตเตรตแล้ว คลิปหน้าจะเรียนเรื่องอะไรต่ออย่าลืมติดตามนะคะ แล้วเจอกันค่ะ